อาการวิปลาสเป็นอาการทางจิตที่เกิดขึ้นกับพระนักปฏิบัติ อาการนี้พระที่เป็นจะมีความคิดผิดๆหลงอยู่ในโลกแห่งนิมิต หรือมีมิจฉาทิฏฐิ มีทัศนคติที่ผิดๆหรือหลงเข้าใจว่าตนเองสำเร็จธรรมขั้นสูงแล้ว อาการเหล่านี้เกิดขึ้นได้หลายสาเหตุ เช่น มาจากการหลงติดอยู่ในนิมิตที่ตนเองเห็น แล้วหลงในนิมิตนั้นว่าเป็นจริงเป็นจัง จนแยกความจริงกับนิมิตไม่ออกจากกัน อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ วิปัสสนูปกิเลส หรือกิเลสอย่างละเอียดมากอันเกิดขึ้นกับอารมณ์วิปัสสนา เช่นความอิ่มใจ ความหยั่งรู้เป็นต้น กิเลสอย่างละเอียดนี้ ผู้ปฏิบัติที่ละการพิจารณาลงสู่ไตรลักษณ์ มักจะติดกับกิเลสอย่างละเอียดนี้ จนหลงผิดเข้าใจว่าตนเองสำเร็จมรรคผลแล้ว ครั้งหนึ่ง หลวงพ่อพุธได้รับการไหว้วานให้ช่วยแก้วิปลาสให้กับหลวงปู่บุญชินวังโส ซึ่งท่านเป็นพระผู้ใหญ่มากในหมู่คณะพระป่ากรรมฐาน อาการวิปลาสของหลวงปู่บุญคือ ท่านเพ่งกสิณแล้วเห็นโลกแตก ทั้งยังหลงในนิมิตว่ามีผู้หญิงคนรักรอท่านอยู่ หลวงพ่อพุธก็ค่อยๆแก้ไปทีละอย่าง หลวงปู่บุญก็อาการดีขึ้นมาก แต่ยังติดหลงอยู่ในเรื่องที่ว่า ผู้หญิงคนรักนั้นยังรอท่านอยู่จนถึงทุกวันนี้ที่บ้านเกิดของท่าน ท่านจะสึกเพื่อไปแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ให้ได้ หลวงพ่อพุธจึงพูดว่าจะพาไปที่บ้านเกิดของท่านเพื่อกลับไปหาผู้หญิงคนนี้ แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าหากว่าผู้หญิงคนนี้แต่งงานไปแล้ว หลวงปู่จะต้องไม่สึก แต่ถ้าผู้หญิงคนนี้ยังไม่แต่งงาน หลวงพ่อพุธจะเป็นเถ้าแก่งานแต่งให้เอง พอหลวงปู่บุญรับปาก หลวงพ่อพุธก็บอกว่า ไม่มีทางเป็นไปได้หรอก เพราะผู้หญิงคนนี้แต่งงานแล้ว เมื่อเดินทางไปถึงที่บ้านเกิดของท่าน หลวงปู่บุญไม่รอช้า เดินดุ่มๆเข้าหมู่บ้านทันที ด้วยความรักเพรียกหา หลวงพ่อพุธและหลวงตาพี่ชายของหลวงปู่บุญและพระองค์อื่นๆ ก็มานั่งใจจดใจจ่อรออยู่ที่วัดในหมู่บ้าน พอหลวงปู่บุญโผล่ออกมาแต่ไกลเท่านั้น โดยไม่มีผู้หญิงออกมาด้วย หลวงพ่อพุธและพระทั้งหลายที่รออยู่ก็รู้แล้ว พากันหัวเราะขำกันยกใหญ่ เป็นไง หลวงพ่อพุธแกล้งถาม เขาเอาไปกินจ้อย หลวงปู่บุญตอบอายๆสัญญาต้องเป็นสัญญานะ หลวงปู่บุญก็ตอบรับ แล้วจึงถามต่อ รู้ได้ยังไงว่าเขาแต่งงานไปแล้ว หลวงพ่อพุธจึงเฉลยอิทธิฤทธิตาทิพย์ของท่าน ไม่รู้หรอก พูดเอาชนะคนเฉยๆนี่แหละ ก็เขาเด็กรุ่นเหลนเรานี่ เขาจะมาแต่งงานกับไอ้แก่รุ่นราวคราวปู่ได้ยังไง ความเชื่อทางไสยศาสตร์เรื่องหนึ่งที่พวกเราเคยได้ยินกันมานาน คือเรื่องเหล็กไหล ซึ่งคนที่เชื่อเขาก็เชื่อว่าเหล็กไหลเป็นของวิเศษ เป็นเครื่องรางนำโชค มีลักษณะคล้ายลูกเหล็กสีดำ แต่อ่อนตัวไหลไปมาได้ ต่อมามีข่าวลือกระฉ่อนไปทั่วว่า หลวงพ่อพุธมีเหล็กไหลอยู่ในครอบครอง คนที่รู้ข่าวลือต่างก็มาหาท่าน เพื่อมาขอซื้อเหล็กไหลจากท่าน ซึ่งท่านก็ยืนยันว่าท่านไม่มีอยู่ในครอบครอง คนที่เชื่อเรื่องเหล็กไหลนี้ก็ถามท่านว่าเหล็กไหลมีจริงหรือไม่ ท่านก็ตอบไปตามความจริง ตามประสบการณ์ของท่านที่เคยได้สัมผัสมา ท่านตอบว่ามีจริง ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่วิจารณญาณ แต่ท่านไม่ได้ยืนยันอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นำโชคนำลาภของเหล็กไหล หนำซ้ำอย่างเมตตาเตือนสติผู้ที่สนใจในเรื่องนี้ว่า เกรงว่าจะเป็นการหลอกลวงกันเสียมากกว่า มีสตรีท่านหนึ่งอุตส่าห์มาไกลจากจังหวัดชลบุรี มานอนพักอยู่ที่วัดป่าสาลวันหลายวันมาก หลวงพ่อท่านก็ไม่สนใจ นึกว่าสตรีท่านนี้ต้องการมาปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง เพราะได้ข่าวว่าหลวงพ่อมีเหล็กไหล จึงมีจุดประสงค์ที่แท้จริงคือจะขอเหล็กไหลกับหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านก็บอกไปว่าไม่มีจริงๆ เมื่อเห็นสตรีคนนั้นทำหน้าเศร้า ท่านจึงพูดว่า อยากได้จริงๆหรือเหล็กไหลน่ะ สตรีคนนั้นตาตื่น หูผึ่ง มีความหวังขึ้นมาทันที รีบตอบว่า เจ้าค่ะ อยากได้จริงๆ มีอยู่ที่หนึ่งเหล็กไหลเยอะมาก หลวงพ่อจะบอกสถานที่ให้ อยากรู้ไหมล่ะ สตรีท่านนั้นหูผึ่งตาตื่นหนักกว่าเก่า รีบตอบว่า ค่ะค่ะ ที่ไหนเหรอคะหลวงพ่อ หลวงพ่อพุธตอบหน้าตาเฉย ไปที่สถานีรถไฟนะ ทุกวันจะมีเหล็กไหลจากโคราชไปกรุงเทพวันละหลายๆเที่ยวเลย เจิมทำไม ความเชื่อทางไสยศาสตร์กับคนไทยมักจะไปด้วยกันเสมอๆ หลวงพ่อพุธท่านก็เข้าใจนิสัยคนไทย แม้บางครั้งลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมมาขอให้ท่านทำพิธีทางไสยศาสตร์ให้ ท่านก็ไม่ขัดข้อง แต่ก็มักจะมีคติธรรมเตือนสติฝากไปด้วยเสมอ เช่นการเจิมรถนี้ท่านก็ไม่ปฏิเสธศรัทธาญาติโยม ท่านเมตตาทำให้ทุกครั้ง แต่ท่านก็เตือนสติไปด้วยว่า มาให้หลวงพ่อเจิมให้น่ะ คนเจิมเองก็รถคว่ำมาหลายครั้งแล้วนะ พอคนฟังทำท่าทางงงๆ ท่านก็จะบอกว่า เจิมรถหนักมันไม่ถูกต้องหรอก ต้องเจิมคนถึงจะถูก เรื่องที่หลวงพ่อพุธท่านประสบอุบัติเหตุบ่อยๆนี้ ท่านไม่ได้พูดเล่น เป็นเรื่องจริงที่หลวงพ่อเคยประสบอุบัติเหตุรถคว่ำถึง2 หน เกือบโดนฟ้าผ่าอยู่ในโบสถ์อีก1 หน แต่ท่านนิมิตเห็นก่อนจึงออกมาทัน เกือบโดนสะเก็ดระเบิดที่กรุงเทพอีก1 หน ท่านจึงพูดได้อย่างเต็มปากว่า ต้องเจิมที่คน ไม่ใช่เจิมที่รถถึงจะถูกต้อง ลูกศิษย์เมื่อมีโอกาสจึงถามว่าจะทำจิตใจอย่างไร ถ้าตกอยู่ในเหตุการณ์อันตรายเฉพาะหน้าเช่นนี้ หลวงพ่อท่านก็สอนว่า จิตที่ฝึกอยู่เสมอ เมื่อมีเหตุการณ์เฉพาะหน้าเกิดขึ้น มันจะรวมไปอย่างรวดเร็ว แล้วท่านก็เล่าเรื่องชวนขำให้ฟัง เมื่อตอนที่ท่านประสบอุบัติเหตุรถคว่ำว่า ตอนนั้นท่านเดินทางโดยรถยนต์จากอุบลราชธานีกลับมาโคราช พอรถวิ่งเข้าทางโค้ง เกิดเสียหลักพลิกคว่ำไปหลายตลบ ท่านก็รวมจิตของท่านได้อย่างรวดเร็ว จนจิตรวมเด่นลอยสูง ในขณะที่รถนั้นพลิกคว่ำหงายเก๋งหลายตลบ แต่รอบสุดท้ายนั้นรถกลับมาตั้งในท่าปกติได้ ท่านก็มีสติระลึกรู้อย่างรวดเร็ว เห็นหลังคารถโป่งแหลมจนเป็นรูปจั่ว แต่คนในรถไม่มีใครบาดเจ็บ ทันใดนั้นคนในรถก็ตะโกนร้องขึ้น หลวงพ่อหัวแตก เมื่อท่านเอามือคลำศีรษะท่านดู ก็เห็นสีแดงฉานเต็มมือไปหมด เวลานั้นทุกคนในรถต่างตกใจเป็นอย่างมาก แต่ท่านเห็นว่ามันแปลกๆ ท่านจึงยกมือของท่านขึ้นมาดมกลิ่นเลือด เพียงเท่านั้นท่านก็หัวเราะลั่น ก็กระโถนน้ำหมากที่อยู่ในรถมันหกรถศีรษะท่าน